อุ้ยไส้แบบไส้ไหลมาก
อืม ไส้ทะลักโอ้โห
โอ้ สวัสดีค่ะแม่มุ้ยกินแซ่บจากช่อง
ตามกัน
YouTube แม่มุ้ยกินแซ่บค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านโคคาซุกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมากินซุกี้กันนะคะ โอเคค่ะป๊าป๊าคะ
ครับ
เรามาลวกกันเลยค่ะ
ลุยค่ะ
น้องกินไม่รอแล้วค่ะ น้องกินมีลาบหมูกับข้าวนะคะ
อ่าเดี๋ยวเอาลาบหมูให้ดูลาบหมูยังน่ากินเลย ลาบหมู
นี่อันนี้ใครชอบ อันนี้ใครชอบ
อ่ากินทานเลยครับ
เล่นอะไรอีก
เออป๊านี่ป๊าชอบป๊าเด็ดหน่อยเด็ดใส่เร็ว
เผ็ดเลยเหรอฮะ
เลย นี่นะคะ
ฉันจะไม่ฉันไม่ได้ให้แกกลับไปนะ
มีภาพเปลี่ยนไหม
มีค่ะพับเปลี่ยน นะเดี๋ยวขอชิมน้ำจิ้มแบบ original เขาหน่อย อืม
อันนี้เป็นไอ้นี่ฮะ
ไม่ขอฟังอีกได้เปล่า
ไก่แช่เหล้าได้ลูก
ไก่แช่เหล้าฮะ
เดี๋ยวมันไม่
กินอันนี้ให้หมดก่อนนะคะ ข้าวนี้หมดแล้วนะ อะไรแม่ก็สั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีข้าวเหนียว
ของพี่คุณสั่งอะไรไป
ฉันสั่งอันนี้ไปก๋วยเตี๋ยว
อืมปรุงเลยนะคะ เอาหมูไหม เอาไก่ไหม
ตรงนี้เลย
นะ นะ
ร้อน
ขอร้อง เตือนไม่สนคำเตือนมันจะมาเยอะแค่ไหนดีกระหน่ำ
อันนี้ตับนะคะตับนี้เราลวกพอแค่สะดุ้งเนาะ เราไม่ต้องลวกแบบ ให้มันเยอะเกินเนาะ กระเป๋าคุณไอมีมาค่ะ
ครับผม
ทำจริงไหมเนี่ย
นี่แม่สั่งไอ้นี่มา ไก่แช่เหล้า นี่ค่ะ แม่จะกินกับข้าว อืม
ยอ ตีลูกบอลกันเถอะ
หม้อก็ดีนะไม่ร้อนนะ
ดูเพื่อนๆดู
เนาะ อืม ไม่เป็นไรนะ
เปิดเรื่อง
คนละครึ่งไหมครับมีอยู่
เดี๋ยวพี่คุณมาแล้วค่ะ อืม อ๋อผักนี่
นี่เนื้อเนาะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมูเนาะ
เนื้อหมูเหรอ
เนื้อหมูหรือเนื้อวัวไม่รู้
เออแม่นึกว่าเขาเอาเนื้อ เนื้อบัวมาให้เราเนี่ย แบบส้ม
ลองดู
อร่อยอยู่นะ อืม
อร่อยดีนะแปลว่าน้ำซุปเขา
เนาะ
แม่กึบกึบแบบนี้หายไปไหนหมด
มีค่ะมี
ค่ะ
เพื่อนดินข้าวลูก
น้ำซุปเหมือนเขาใช้น้ำซุปที่เขาปรุงพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอะไรมาแบบ
จานนี้น้อย
คือมันจะหอมอะนะ
อืม
คุณซดใหญ่นะที่คุณเป็นก๋วยเตี๋ยวอะ
เป็นเต้นนี้
กินเอาเส้นหมี่กับป๊าป๊าไหม
ไอ้เต้น
เอาเส้นเหรอ
แล้วเอาไว้ไหนดี นี่
นิดเดียว
ร้อนมือ ไม่กรอบกรุบกรุบ
กินเยอะๆครับกำลังอิ่มนะแปลว่าชุดแค่เนี้ยเพราะบ้านเรากินแบบไม่ได้เยอะอยู่แล้ว
อืม ชุดหนึ่งแค่ประมาณสามร้อยค่ะ
ใช่
กินสั่งแค่ชุดเนี้ยถ้ามาสองคนแค่ชุดเนี้ยเอาอยู่เลย
ไม่แพงนะ โอ้ อยู่เลยอ่ะ เพราะว่าโอเคนะ
แล้วที่สำคัญน้ำจิ้มเขาไม่ต้องขอที่ปรุงด้วย ยกมาให้เลย นะ
เยอะด้วย
ใช่
เป็นเยอะมาก
ไม่ลวกให้น้องนะใส่ถ้วยนี้นะ
อ่า อืม
หึ กินเผ็ดกินเผ็ดกินเผ็ด นี่เราไปดูเบอร์เบิลบีกันมานะทุกคน
แล้วก็อีกอย่าง ไอ้เนี่ย ตอนนี้ปืนหนึ่งร้อยกระบอกกำลังเล็งไปที่หัวพวกแกมันน่าจะยิงตั้งนานแล้วนะ แม้จะเป็นต่างดาว แม้จะมาเปิดคำว่ามิตรเราก็ไม่ควรเชื่อ ก็ยิงหัวแตกเลย
อืม คือไม่ได้เดินเรื่องเข้าใจยากอ่ะ
เออ
ไม่ได้เดินเรื่องซับซ้อนอ่ะเออง่ายๆแต่ว่าสนุกดี
ง่ายๆเลยอ่ะ
คุณให้ให้คุณเก้าเต็มสิบเพราะอะไรรู้ไหม
ให้รู้ว่ากำเนิดบับเบิ้ลบี
เก้าคุณให้เก้าเต็ม
คือบีคือตัวแรกที่ลงมาในโลกมนุษย์
ทีมผู้สร้างของ
แม่คุณให้เก้าเต็มสิบเพราะอะไรรู้ไหม
แม่ไม่ใช่ตัวแรกตัวอื่นลงมาก่อน
อะไร
จำไม่ได้แล้วที่มันให้ขับไหนขับหนีอ่ะเพราะวีบีเป็นคนสุดท้าย
ระหว่างที่ทานก็จะมีพี่ๆนะครับเดินมาดูแลตลอดเนาะ
อะไรเนี่ย
โอเคอ่ะผมว่าโอเค
บับเบิ้ลวีเป็นคนลงมาสุดท้าย
แต่ทำไม แรกนั่นประวัติบับเบิ้ลบีหนังอันนั้นอะ
คน
บ้าแล้ว
คนจำไม่ได้ เอาตีมาแต่มันเรียกอัปเปอร์วีมาคุยแล้วก็ลื่นมันขึ้นไปก่อนอ่ะ
ขึ้นรถสวยก่อนจะลงที่ดาวอื่น ไม่ได้ลงโลก
เดี๋ยวพี่ๆจะงงนะ อร่อยไหมครับพี่คิง
น้ำซุปเหลือนิดเดียว
อิ่มเหรอ
เอ็มคุณซดน้ำซุปไปเยอะเลย ป้าเนี่ยป้าจากน้ำซุปเหลือแค่เนี้ยเหลือขนาดเนี้ย
เอาได้อีกสักหน่อยครับฝืนหน่อย
แม่บอกว่าอย่าให้พูดถึง จริงไหมล่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเข้าสู่เมนูขนมหวานนะคะ เป็นสิ่งที่แม่มุ้ยโปรดปรานมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะซาลาเปาไส้ลาวา
โอ้โห บอกว่าลาวาลาวามันจะแตก
แล้วเอาไส้อะไรนะ
เขาบอกว่าของเขานะคะ เป็นของจากเชฟฮ่องกงนะคะทำสดใหม่ทุกวันนะคะ ไม่มีของแช่แข็งนะคะ คือเขาทำใหม่ทุกวันเลยนะคะ ดูแบบโอ้แป้งนุ่มมากแล้วมีเรียโอ้ยสี่อันครบคนเลยนะคะโอเคค่ะ
โอ้
เดี๋ยวเรามาชิม
รู้ไหมใครชอบชิมซาลาเปาไส้หีบ
ใครคะ พี่คุณไงคะ
คุณ
อ่ะเดี๋ยวให้แม่มุ้ยแบะแบะให้ดูหน่อย
โอเค นี่เลยค่ะ
เดี๋ยวขอให้แม่มุ้ยบีบให้ดูนะครับ
ร้อนๆเลยนะคะ
โอ้ยไส้แบบไส้ไหลมาก
โอ้ ไส้ทะลักโอ้โห
โอ้
ไส้ทะลัก
อุ้ยไส้ทะลักมากอ่ะ
อื้อหือ
โอ้ โอ้ยหอมแบบ โอ้ยหอมมาก ว้า
เอออันนี้มาอีกแล้วครับ
วตอนนี้นะคะ มาอีกอย่างนะคะตอนนี้คือ
อันนี้ระวังน้ำซุปมันจะเป็นน้ำซุป
โอ
โอ้เสี่ยวหล้งเปาอันนี้นะคะ
นี่นะเดี๋ยวขออนุญาตให้ดู
อันนี้คือ
เซียวลง
เคยไปที่ฮ่องกงแล้วข้างในจะเป็นน้ำซุปใช่ไหมคะมีน้ำซุปคลุกคลิกอยู่ข้างในนะคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
เซียวหลงเปา
ค่ะ
ใช่
อันนี้คือทำสดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะทำสดใหม่จากเชฟฮ่องกงค่ะ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตให้ให้ให้พี่เขาแนะนำหน่อยอันนี้คือยังไงนะครับเป็น
ค่ะ
signature ที่ของของร้าน
เป็นทำสดใหม่จากเชฟฮ่องกงค่ะ
อ๋อไม่มีฟิตไม่มีอะไรมาเลย
ของเราไม่ไม่ไม่แช่แข็งไม่ frozen ค่ะ
โอเค
อืม
ครับผมขอบคุณมากครับโอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทีนี้ความรู้สึกสัมผัสนะคะ
ฮะเดี๋ยว
เหมือนเราทานไข่แดงแล้วมีครีมครีมสดๆอยู่ด้านในนะคะ คืออร่อยมาก อืมอันนี้อร่อยมาก
มาโอบโดน
อืม อืมอันนี้อร่อยมากค่ะป๊าป๊าทุกคน
เจอทาง
สำหรับใครที่ชอบกินซาลาเปานะคะ ลองมากินนี่นะคะ นี่นี่อยากกินนะนี่เสี่ยวหลงเปา มามามา อันนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าแม่วุ้ยกินไม่หมดนะคะ
ต่อ
แม่วุ้ยจะมาเก็บทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าอยากให้ดูนี่ signature เขา
ทำสดจากเชฟนะ
เสี่ยวหลงเปาค่ะ จากเชฟฮ่องกง
เขาบอกว่าพูดไทยไม่ได้เลยนะคะ
พูดพูดพูด
เชฟอะเชฟใช่ค่ะเชฟนี่ยังพูดไทยมามาพูดไทยไม่ได้เลย
จริงเหรอ มาคะ นี่นะคะ คือตอนทานต้องค่อยๆด้วยนะคะ ตัวเสี่ยวหลงเปาเนี่ย จริงแบบบ้านน่าจะจำไม่ได้ตอนที่เราไปฮ่องกงนู่นนะคะ ตอนนั้นนะได้กินอย่างอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้ามันมันจะไม่ต้องจับจะแบบว่ามันร้อนมากไหมถ้ามันร้อนมากน้ำซุปข้างในค่ะ
จับไหม ระวังนะ
เป็นน้ำแบบน้ำซุปร้อนนะคะ โอเค ชิมเลยนะคะ อืมอืมทุกคน ทุกคนคะป้าดูข้างในจะมีน้ำอยู่ไหมคะ
โอ้โหน่าจะตัวร้อนเลยใช่ไหมตัวร้อนเลยนะ
ข้างในจะมีน้ำซุป ใช่ น้ำซุปอะค่ะเหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวที่สำเร็จรูปอะป๊า โอ้
นี่ปาท่องโก๋ค่ะ
อื
โอ้ใหญ่
ม
สูตรฮ่องกง
มากดูก่อน
โอ้โห
กรอบนอกนุ่มในนะคะ
ปาท่องโก๋ฮ่องกง
อื ม
ว้าว
ทานคู่กับนมอะค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยมันแบบดีมาก
น้ำ
อันนี้นะคือไม่ต้องไปฮ่องกงเลย
มาที่โคคาซุกี้นะคะ
นะใครใคร
คุณเหมือนได้กินอาหารจากเชฟฮ่องกงเลยนะคะ
อ่าใครมาหัวหินนะครับแวะมาที่ห้างบลูพอร์ตชั้นหนึ่งนะเนี่ยทางเข้าเลยฮะอันเนี้ยอันนี้เป็นวิวทางเข้านะ
อืม
ข้างแบบโรงแรมอินเตอร์คอนตรงนี้นะครับ
เฮ้ยมันใหญ่เฮ้ยมันใหญ่มากอะ
เฮ้ยใหญ่มากคือเช้าเช้าอ่ะคุณมากินได้เลยคุณแบบเหมือนเหมือนคุณได้อยู่ฮ่องกงอ่ะ
เออ มาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ
ขอจิ้มลองหน่อย
โอ้เดี๋ยวให้น้องคินก่อนเลยค่ะอันนี้นะคะอันนี้ไม่ให้น้องคินค่ะโอ้นี่นมอยู่นี่นะคะ
โอเคกินเลย กินเลย
ดูความแบบความนุ่มของเขาเนี่ยเห็นไหม นมยืดๆนี่เห็นไหมคะ อืม สอง สองคนนะคะ คือ
แม่ โอ้
อืม
อืม
แล้วมันทำไมเขาทำใหญ่จังเลยอะคะ อืม
เฮ้ย
อืม
ตรงข้ามลิฟต์ไหม
โอเคค่ะวันนี้นะคะแม่มุ้ยกินแซ่บนะคะ
เลือกคนออก
ก็อยู่ที่ร้านโคคาซุกี้นะคะ สาขาหัวหินบลูพอร์ตนะคะสำหรับคนที่อยากจะมาทานนะคะ
เรื่องมันมีโรค
ร้านเขาอยู่ชั้นชั้นหนึ่งค่ะ อยู่ตรงหน้าลิฟต์แก้วนะคะ ของเขานะคะมีหลายสาขามากๆเลยนะคะ สามารถ search หาใน Google ได้เลยนะคะ แต่สาขาที่ใกล้บ้านแม่มุ้ยที่สุดก็คือสาขาที่หัวหินบลูพอร์ตนี่นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณโคคาด้วยนะคะสำหรับของอร่อยแม่มุ้ยกินแซ่บก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
มาต้องลองนะ นี่ถ้ามีโจ๊กด้วยจบเลยนะเช้าเช้าเนี่ยนะโหนี่แหละ
โอ้เนี่ยชอบมาก
ซาลาเปาฮ่องกงครับทุกคนไม่ต้องไปถึงฮ่องกงเลย เสี่ยวหลงเปา
ไอ้คือหัวหินก็ตัดเปลี่ยนแล้ว
ซาลาเปาลาวา
กินหัวหิน